สนับสนุนโดย
KSL บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น
พื้นพระธาตุท่าอุเทนนะคะเริ่มโครงการนะคะเมื่อวันที่ 20 มกราคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธรรม บางภาคกลางประธานสมาคมนักวิทยาบกสาขากองทัพภาคที่2นะคะภริยาท่านประธานพิธีก็เดินทางมาถึงณบริเวณที่ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานพิธีและก็ผู้งานในงานได้เลยนะคะ
FC ค่ะ FC ค่ะ FC ค่ะ
ขณะนี้ พ่อแม่ครูอาจารย์โดยการนำของ
ทั้ง 9 ตำบลในเขตอำเภอท่าอุเทนนะคะซึ่งวันนี้ได้รวมใจนะคะ
จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
นะคะจากองค์พระธาตุองค์เดิมนะคะซึ่งนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์สุธรรม บางภาคกลางนั้นนะคะก็ได้เห็นได้นะคะมีการรวบรวมนะคะมวลสารทั้งหมดนะคะนำไปนะคะบรรจุไว้นะคะใน
ทางท่านประธานในพิธีนะครับ ก็กำลัง นะครับของทางท่านประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรตินะครับ
พิธีนะคะได้นะคะนำนะคะขบวนท่าอุเทนนะคะเพื่อประกอบพิธีค่ะเรียนเชิญค่ะ
มีการมาตรการแก้ไขยังไง
มาตรการก็ต้องคุยกันครับตรงคือเส้นเขตแดนเนี่ยมัน ถือคนละฉบับแผนที่ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจกันแล้วก็พยายามที่จะให้พูดคุยกันแล้วก็ ให้เจอกันบ่อยๆ ผู้บังคับหน่วยทหารในพื้นที่เข้าใจกันครับ
ตอนนี้ได้เริ่มพบปะกันหรือยัง
ก็เริ่มครับเริ่มอยู่แล้วครับโดยเฉพาะที่ช่องบก ที่ขัดแย้งกัน คราวที่แล้วที่ปะทะกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้อาวุธมาเจอกันแล้วพูดข่าวครับ
ส่วน
ฝากถึงพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับท่านแม่ทัพครับ
ก็ ไม่ต้องห่วงใยครับตามแนวชายแดนทหารเราก็ทำหน้าที่ปกติอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร
ท่านครับและอีกเรื่องหนึ่ง เวลานี้เนี่ยทราบว่ามีอยู่สองปราสาทที่ทางกัมพูชาจะพยายามขึ้นมาแสดงสัญลักษณ์ตรงนี้นี่ท่านมีความคิดว่าจะปิดไหม
ก็ ช่วงนี้ก็เป็นนานๆครั้งนะนานๆครั้งที่มีพี่น้องประชาชนอาจจะไม่เข้าใจในการปฏิบัติมาบางครั้งก็มาร้องเพลง สนุกสนานกันนะครับแล้วก็พูดคุยกับทหารกัมพูชาเข้าใจตรงกันรวมถึงฝั่งเราด้วยก็ให้พูดคุยให้ตรงกันก็เป็นข้อตกลงนานแล้วนะครับที่ อดีตผู้นำรัฐบาลทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าให้อนุญาต อนุโลมขึ้นมาให้พี่น้องทางกัมพูชาขึ้นมาสักการะได้ ด้วยเหตุนี้ครับเราจึงต้องเปิดให้ขึ้นมาตามห้วงเวลาแต่พยายาม พูดคุยกับทางฝั่งกัมพูชาว่าจะให้ขึ้นมาแสดงออกสัญลักษณ์ซึ่งมันจะ ไม่เรียบร้อยมันจะเข้าใจกัน
แต่ทุกวันนี้เขาก็ยังพยายามอยู่
ก็พยายามคุยกันครับคุยกัน ครับ การปิดนั้นก็คงมันก็จะกระทบกับพี่น้องประชาชนส่วนที่เขาอยากมากราบไหว้เป็นข้อตกลงเดิมอยู่แล้วครับเราพยายามที่จะพูดคุยกัน